หมีโคอาลากับบ้านที่น่าอยู่ โคโค่เป็นหมีโคอาลาที่อาศัยอยู่บนต้นยูคาลิปตัสสูงใหญ่ เขารักการนอนหลับและการกินใบไม้หอมๆ แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็รู้สึกเบื่อขึ้นมา บ้านของฉันน่าจะสนุกกว่านี้นะ เขาคิด โคโค่จึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาบ้านใหม่ที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิม ลาก่อนนะ ต้นไม้ที่แสนน่าเบื่อ เขาพูดพลางค่อยๆไต่ลงมาจากต้นไม้อย่างช้าๆ ไม่นานนักโคโค่ก็ได้พบกับวอมโบ วอมแบทผู้ใจดี สวัสดี ฉันกำลังหาบ้านใหม่อยู่ โคโค่บอก บ้านของฉันอยู่ในโพรงใต้ดินนี่ไงล่ะ อบอุ่นและปลอดภัยนะ วอมโบชวน โคโค่ลองเข้าไปในโพรงของวอมโบ ข้างในนั้นมืดและอุดอู้ไปหน่อยสำหรับโคอาลาที่ชอบปีนป่าย ขอบคุณนะ วอมโบ แต่ข้างในนี้อึดอัดไปหน่อยสำหรับฉัน โคโค่เดินทางต่อจนมาถึงทุ่งกว้าง ที่นั่นเขาได้พบกับจิงโจ้ จิงโจ้กำลังกระโดดเล่นอย่างสนุกสนาน บ้านของฉันคือทุ่งกว้างแห่งนี้แหละ วิ่งเล่นได้ทั้งวันเลย จิงโจ้บอกอย่างร่าเริง โคโค่ลองอยู่ที่ทุ่งกว้าง แต่ลมก็พัดแรงเกินไป และไม่มีกิ่งไม้ให้เขาเกาะเพื่อพักผ่อนเลย ที่นี่กว้างใหญ่ดีนะ แต่ฉันคิดถึงกิ่งไม้ของฉันจัง โคโค่ถอนหายใจ ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม และมีฝนตกลงมาอย่างหนัก โคโค่รู้สึกกลัวและหนาวเหน็บเขาไม่มีที่ให้หลบฝนเลย ฉันอยากกลับบ้าน เขาร้องไห้ เมื่อฝนหยุดตกโคโค่ก็รีบไต่กลับไปยังต้นยูคาลิปตัสของเขาทันที เขารู้สึกดีใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนที่ได้เห็นบ้านของตัวเองอีกครั้ง ที่บนต้นไม้วอมโบและจิงโจ้กำลังรอเขาอยู่ พวกเราเป็นห่วงเธอนะ วอมโบพูด บ้านของเธออาจจะดูธรรมดา แต่มันก็เป็นบ้านที่ดีที่สุดสำหรับเธอนะ จิงโจ้เสริม โคโค่กอดเพื่อนทั้งสองแน่น เขามองไปรอบๆบ้านบนต้นไม้ของเขาตอนนี้ มันดูเป็นสถานที่ที่อบอุ่นและน่าอยู่ที่สุดในโลก เพราะบ้านที่แท้จริง คือที่ที่เรามีเพื่อนและคนที่เรารักอยู่ด้วยกัน